ขอ สิบเอ็ด ผู้เล่น
อ่า
นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในดวงใจ
อ่าก็สาระฮะเอ้ยอะไรครับเนี่ยแมนยูเหรอแน่นอนมันก็ต้องคนเก่งๆอยู่แล้วอ่ะแผน สี่สามสาม พูดในมุมฟุตบอลเลยนะโกโอนาน่า แบ็กซ้ายก็ตัวใหม่เลยนะที่ไม่ค่อยทำอะไรแพทริกดอกูเซนเตอร์ก็เวสบาวแม็กควายแม็กควายนี่น่าไปเล่นกองหน้ากับปีกมากกว่าเขาเก่งด้านนั้นมากกว่ากองหลังก็แบ็กขวาก็ไอ้ดาโลไอ้ตัวมองบอลนะดีๆทั้งนั้นกองกลางเอาไปเลยตัวนี้ตัวตำนานลูกแชดวิดเบคแฮมสองแล้วก็อเล็กซิสซานเชสอังเกลดิมาเรียตัวแมนยูรักทั้งนั้นศูนย์หน้าฮอยลุน <laughs> ลูกากูไอ้คนสุดท้ายไอ้บักโอเว่นไอ้เว่นอีกตำนานสโต๊ก คุณซื้อเอาไอ้นี่ไปแล้วกันหลุยฟันกันจริงๆใครก็ได้หลุยฟันกันอโมริมเทนฮากมารินโญ่ดีๆทั้งนั้นก็รบกวนด้วยนะครับนี่ฮะนี่ฮะที่บ้านมีผ้าคีริ้วหรือยังฮะตอนนี้หนังคนแท้ผ้าเก๊ะกำลังดังเสื้อเช็ดพระเงาแวบเลยนะสมเด็จเดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนแล้วอาจจะต้องเช็ดรถกันบ่อยก็อย่าลืมฝากเสื้อด้วยไว้เช็ดรถใต้เฟ่เอ็กทูรี่นะซับน้ำดีเช็ดสะอาดเช็ดพระเงาแวบ